อยู่มาเป็นสิบปีใหม่ไม่เคยคิดที่จะทำเลยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนแบบ คนรอบข้างเราขอให้พิจารณาว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราควรจะมาปกป้องตัวเองที่จริงใหม่ฟ้องใหม่ไม่ได้ต้องการคำขอโทษเลยแต่ใหม่อยากหาเงินเพื่อไปช่วยเหลือสัตว์อะค่ะแล้วมันต้องมาเจออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากโดนแล้วเราก็รู้สึกสงสารเพื่อนเราสงสารเราก็เลยต้องต้อง protect ตัวเองและ protect นักแสดงทุกคนให้ได้เพื่อให้แม่หยัวยังยังดำเนินต่อไปแล้วก็คนได้ดูผลงานของพวกเราคือมันเริ่มมาจากเรื่องของน้องแมวเนาะทารุณกรรมสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็ทรมานสัตว์ซึ่งมันเริ่มมาจากอันนั้นค่ะแล้วก็มันกลายเป็นว่าทุกคนก็เริ่มเอาใหม่ไปแขวนแล้วก็เอาใหม่ไปว่าในโซเชียลต่างๆมากมายซึ่งใหม่เองก็อยู่มาเป็นสิบปีใหม่ไม่เคยคิดที่จะทำเลยค่ะไม่เคยคิดที่จะทำเลยแต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนแบบคนรอบข้างเราขอให้พิจารณาว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราควรจะมาปกป้องตัวเองเพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับใหม่เลยอะเนาะใหม่ไม่ได้เป็นคนจ้างใหม่ไม่ได้อยู่ในซีนใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอคนเอาใหม่มาแขวนปุ๊บแล้วก็กลายเป็นว่าขุดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตใหม่แค่อยากจะบอกว่าใช่ค่ะทุกคนมีอดีตที่เคยผิดพลาดเนาะเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่เราสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้ไม่ทำผิดอีกและปรับปรุงตัวเองมากขึ้นใหม่ไม่อยากให้เอาใหม่มาเคี่ยนตีทุกๆครั้งที่ใหม่ล้มจะต้องเอาเรื่องทุกเรื่องมาแล้วเคี่ยนตีใหม่ให้ใหม่ให้ใหม่ล้มจนใหม่ใหม่รู้สึกว่าต้องเคี่ยนตีถึงขนาดไหนความผิดที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตมันถึงจะหายไปเอ่อที่จริงใหม่ฟ้องใหม่ไม่ได้ต้องการคำขอโทษเลยคำขอโทษไม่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 สำคัญอะไรกับใหม่เลยแต่ใหม่อยากหาเงินเพื่อไปช่วยเหลือสัตว์อะค่ะเพราะว่าที่หนักที่สุดคือบอกว่าใหม่อะเห็นด้วยกับการทารุณใช่ไหมคะแล้วที่บ้านใหม่อะมีเป็นกองทัพเลยอะลูกๆใหม่อะน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยคือใหม่ทำบุญกับสัตว์เยอะมากแต่ใหม่อาจจะไม่ได้โพสต์บอกหรือใหม่อาจจะเวลาใหม่ทำบุญใหม่ไม่ได้บอกทุกคนหรอกว่าเราทำบุญกับอะไรบ้างที่บ้านใหม่มีแมวดำนะแม่ใหม่เลี้ยงอยู่แต่ทุกคนก็คือไม่รู้ไงก็แต่พอมาว่าว่าว่าเราแบบเออเราเห็นด้วยกับการอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเราก็ควรจะทำอะไรและอีกอย่างหนึ่งโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ใหม่ภาคภูมิใจและใหม่เห็นเพื่อนใหม่ทุกคนตั้งใจทำมากและการที่มาเห็นแบบขอโทษ refer ถึงฟิล์มที่ต้องมาเสียน้ำตากับเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบตอนที่ใหม่ดูใหม่รู้สึกว่าเออใหม่เข้าใจเขาว่าว่าการที่เป็นนักแสดงการที่ได้โปรเจกต์ดีๆมาทำแล้วมันต้องมาเจออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากโดนแล้วเราก็รู้สึกสงสารเพื่อนเราสงสารเราก็เลยต้องต้อง protect ตัวเองและ protect นักแสดงทุกคนให้ได้เพื่อให้แม่หยัวยัง ยังดำเนินต่อไปแล้วก็คนได้ดูผลงานของพวกเราค่ะ คือถ้าในเรื่องอะค่ะ ในเรื่องนักแสดงทุกคนที่น่าจะเป็นเป้าสนามอารมณ์หรือเป้าที่โดนด่าได้ง่ายสุดก็คงจะเป็นใหม่ ใหม่ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วใหม่รู้ว่าใหม่เวลาคนด่าใหม่มันจะมีความสุขหรืออะไรใหม่ใหม่เข้าใจค่ะแต่ว่าใหม่แค่รู้สึกว่า ถ้าด่าได้แต่อย่ากระทบงานค่ะใช่ใหม่ชิลไงใหม่ชิลใหม่เจอมาเยอะใหม่ใช้ความนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งนี้ก็ ครั้งนี้ก็ลองลองดูค่ะ ลองลองดูเผื่อจะช่วยเหลือสัตว์ได้หลายตัว
ไอ้อย่างตอน
หลายคนอยู่ค่ะที่แปะแปะไว้นั่นคือแค่หนึ่งใน เท่าไหร่
แต่เขาลบเขาลบแต่เราแคปทันแล้ว
คือใหม่อะโพสต์ถามทุกใหม่ใหม่โพสต์ใช่ไหมคะพอโพสต์ปุ๊บอะ วันนั้นวันนั้นผู้ช่วยใหม่บอกว่าแอคระเบิดกันหลายแอคมากเลยค่ะ แล้วคนก็ออกมาขอโทษกันก่อนอะไรเงี้ยใหม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำบุญช่วยเหลือสัตว์กัน มันมีหลายคำมากค่ะ คือใหม่ไม่รู้เรื่องของ
กฎหมาย
ใช่ใหม่ก็เลยเนี่ยค่ะ ใหม่ก็เลยถามใหม่ก็เลยบอกให้ถามถามทนายเออถามพี่เจมส์เลยว่าพี่เจมส์ทำคดีให้ใหม่ยังไง แล้วก็เหมือนแบบในรูปแบบของข้อความเอาข้อความไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ที่จริงอะทุกคนถ้าเข้าไปอ่านอะมันเกินจะบรรยายจริงๆ